2,800ไม่แตกนะ
พร้อมใช้เลย
ไม่แตกนะ
ไม่แตก
ไม่มีแตก
ลองเสียงได้
ถามให้แล้วเด้อพี่น้องหมดนี่เลย 4,800 15 นิ้วปากตามนี้เลยตะแกรงปั๊มให้ชุดแขวนชุดแขวนด้านบนจะไม่มีบาร์นะแต่ว่ามันจะใช้เป็นโซ่แล้วก็ยึด
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
มาครับผมคลิปนี้อยู่ที่ร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์ครับผม อ่ะก็หลายๆคลิปที่ได้ชมกันนะฮะคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาเจาะบางชิ้นให้นะครับเผื่อจะถูกอกถูกใจเบอร์โทรศัพท์อยู่พุ่นครับพี่น้อง 0895775451 คือเก่าครับผม มือสองของดี มีอะไรกันบ้างครับผมนี่เลยเอาหน้าร้านนี่ละ15 นิ้วครับผมสวยๆงามๆเลยพี่น้องสภาพโดยรวม อันนี้สีถลอกนะ ใบละ 1,200 ไหวไหมพี่น้อง เนี่ยสภาพนี้เลยนะ นี่ครับผมแล้วก็ เป็นชุดแขวนให้ เอาหมดนี้ก็พี่น้องนับเอาเองนะถ้าว่าใบละ 1,200 ก็หมดเนี้ย 4,800 เว้ย เนี่ยครับ 4,800 ก็ใช้แบบ โซ่ยึดแบบนั้นได้เลยก็ได้นะครับผม นี่นะ 4,800 ยวงนี้15 นิ้วฮอนโหลดใส่เป็น point source 8x8 เด้อถ้าใครจะทำเป็นตอง8ได้ก็ไปตีกล่องใส่ด้านในเอาก็ได้ไม้แท้แน่นอนครับพี่น้องโหลดไม้ ขอบเหล็กแน่นหนาอันนี้ขอบรอบนะขอบรอบเลยมือจับเหล็กครับผม ใบละ 1,200 ดอกแรกรู้เรื่องครับพี่น้องโทรมาแล้วกันครับชื่นชอบ นี่โอ้โหเพจ4พี่น้อง เล่น3ทางได้สบายเลยครับผมแก้วจ้าบสลับเดียอีกแล้ว <laughs> สภาพ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับผมสวยขนาดนี้กรีดอย่างเดียวดูชุดแขวนครับสวยงาม นะฮะ ตัวนี้ ใบละ 1,200 โทรมาครับพี่น้องมีอยู่4ใบฮอนโหลดตะแกรงปั๊มด้วยตะแกรงปั๊มนะนี่ งามๆเลยครับผม ชวนชมมิวสิกอ่านถูกบล็อก <laughs> นะครับแล้วก็ เจบินพี่น้องตะแกรงปั๊มนะครับผมตัวนี้โอ้โหสมบูรณ์มากพี่น้อง อันนี้สมบูรณ์จริง นะฮะสมบูรณ์ยังไงดูตรงที่ น้ำรับก่อน นี่ตัวนี้น้ำจะแช่เพราะมันเป็นด้านล่างเนาะแต่ดูพี่น้อง เนียนๆเลยครับไอ้ที่ดำๆนั่นคือฝุ่น นะฮะ ไม้อัดเทแล้วก็ โอ้ เนี่ยครับผม เจบินตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ครบมีอยู่4ใบแล้วก็พี่น้องดูตรงนี้ มีเบ้ามอนิเตอร์ให้อันนี้ได้ใบละ 1,700 นะครับผม 1,700 บาทมีอยู่4ใบนี่ มีอยู่4ใบ ผมเจาะเอาถูกๆให้เลยคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยวผมทยอยลงให้ดูเรื่อยๆครับผม ใบละ 1,700 ใบละ 1,200 ฮอนไหมพี่น้อง มีใครหาอยู่ไหม ฮอนพร้อมใช้งานปากพลาสติก นี่พร้อมตังนะตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่ไส้อ่ะป๋าตัวนี้กี่ตูด
สี่ตูดครับ
4 ตูดเลย
เป็นตูดเป็น MS
อ๋อ
รุ่นตุ้นตัวเหล็กกลมนะครับ
เหล็กกลม
ครับ
ได้ใบละจากบาท
2,800
2,800
ครับ
ไม่แตกนะ
พร้อมใช้เลย
ไม่แตกนะ
ไม่แตก
ไม่มีแตก
ลองเสียงได้
เอา4 ตูด
ลองฟังได้
2,800 จวดอย่างเดียว
ครับ
นี่เอา นี่ของใครนี่มีเจ้าของยัง
นี่จะไม่ครับตู้
15 นิ้ว
15 นิ้วอันนี้พร้อมดอกเลยนะ
PS ก็ได้เป็นมอนิเตอร์ก็ได้
ครับเน้นมอนิเตอร์ครับตัวนี้
อันนี้พร้อมดังเลยบอก
พร้อมดังเลย
ใบจากบาทดี
ใบละ 2,300 ครับพร้อมใช้
2,300 แหลมในตัวเลยตัวนี้น่าจะเป็นแหลมทวิตเตอร์แหละ นี่ครับผม
ของช่างเกี้ยงส่วนมากแกจะเป็นปากเป็ด
อ่ะ
CKT
เอาไปเก็บงานนิดนึงครับพี่น้องมีแต่งนิดนึง
แต่สภาพมันไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าตู้พร้อมใช้
ตัวนี้ถ้าใบละ1,200เนี่ยให้ชุดแขวนไหม
ให้เลยอย่างนี้เลยไปอย่างนี้เลย
พิม โซ่ข้างบนก็ใช่มันไหม
โซ่ใช่แต่ลอกไม่ใช่
คื
<laughs> มันได้ของมาแบบนี้นะครับ
อ อ๋อเนี่ยหมดเนี่ย4,800เพราะว่ามันใบละ 1,200ถ้าเอา4,800หมดเนี่ยได้ชุดแขวนหมดเลยเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ไม่ได้แค่โซ่แค่นั้นแหละไม่ได้แค่รอก
โซ่ให้อยู่ ไม่ได้แค่ลอก
อันนี้1,700เนาะ
ครับอันนี้
นี่อ่ะ
8 นิ้วเจบิ
โอ้ลูกค้าเต็มร้านแล้วครับเดี๋ยวป๋าไป
ได้ครับได้ครับ
ต้อนรับลูกค้าก่อนก็ได้ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับผม เอาอันนี้ถามให้แล้วเด้อพี่น้องหมดนี่เลย4,800 15 นิ้วปากตามนี้เลยตะแกรงปั๊มให้ชุดแขวน ด้านบนจะไม่มีบาร์นะแต่ว่ามันจะใช้เป็นโซ่แล้วก็ยึดน็อตเอา <coughs> โอ้ขอโทษหลายๆครับผมแล้วก็ฮอน 2,800 นะครับผม ไปดู power กันหน่อยนะครับผม มีใครหา Vortex อยู่ไหมครับผม 5,000 RMS นะครับผม โอ้ได้อะไรกันนอกฝั่งโน้น นี่เข้ามา3แท่นนะครับตัวนี้เป็นตัว 5,000 นะครับตัวนี้ไม่การ์ตูนนะครับ นี่นะครับตัวนี้มีเข้ามา3แท่นนะครับตัวนี้ได้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับผม นี่น่าสวยนะ ใครที่5,000อยู่นะครับ 25,000 ครับพี่น้องนะตัวนี้เป็นน่าจะเป็นรุ่น2ฟิลนะ นี่ครับผม สวยสวยตัวนี้ ใครสนใจโทรมาครับผมได้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ อีกซาวยังอยู่เด้อนะครับราคาเก่าที่เคยแจ้งไป นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ ใครที่ทันไหมที่ผมทำคลิปก่อนให้โอ้มี902ด้วยพี่น้อง แน่902นี่ครับผมเดี๋ยวถาม902ให้พี่น้องแป๊บหนึ่ง มาร้านอาทรก็จะลูกค้าเยอะแบบนี้แหละพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นก็ รายละเอียดก็รอแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมถามให้ไซเบอร์9กับ เมกา902ให้นะครับตัวอื่นมีเยอะครับพี่น้องต้องมาเลือกมาชมกันเอาพี่น้องเห็นในกล้องผมตัวไหนถูกใจหรือกำลังมองหาอยู่อยากเอาไปใช้งาน เบอร์โทรศัพท์ผมลงให้แล้วพี่น้องโทรเอาเลยเด้อนะครับผม เดี๋ยวถามให้แป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมครับยุ่งจริงๆครับผมเนี่ยลูกค้าครับผม อันนี้ก็ลูกค้าเดินชมเดินดูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะเป็นตัวๆให้เด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะฮะ เรื่องราคาอาจจะไม่ได้แจ้งทุกตัวเด้อพี่น้องนี่เอาใครหาอยู่ครับผม SC 4,600 กับ 4,400 ครับผมโรเยนก็มีนะ K800 นี่ มีเยอะครับผมมีเกือบทุกยี่ห้อแต่เรื่องราคานี่แหละ อาจจะแจ้งยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านหรือพนักงานก็ต้องต้อนรับลูกค้าอยู่เอาเป็นว่าพี่น้องเห็นตัวไหนโทรเช็คเลยพี่น้องนะครับถูกใจก็จัด ไม่ถูกใจก็รอสินค้าต่อไปกันได้ครับผมมาเดี๋ยวผมพยายามเพลนกล้องให้เห็นชัดๆเลยเห็นตัวไหนจวดกันเอาเองเลยเด้อพี่น้องเด้ออันไหนที่พอสอบถามให้ได้เดี๋ยวผมจะพยายามสอบถามให้นะครับผมก็ หน้าท้องครับผมยังพอมีให้เลือกอยู่นี่ครับผม แน่นเลย โอ้โห เจ๋วจ้าบเจ๋วจ้าบพี่น้อง ป๋า902จากบาท ทับ
อ๋อตัวนี้31,000
31,000 บาท
ครับ
ตัวนี้ไม่ใช่เมกานะโอ้โหใหม่มากครับ
ภาพสวยๆครับสภาพ
ไซเบอร์9แล้วครับ
ตัวนี้25,000ครับ
25,000เอาหมดลดได้แน่นอน
ลดได้ครับ
เอาเยอะว่ากันมา
ไม่ต้องเอาหมดก็ได้ก็ลด
เดี๋ยวลดให้
ครับ
อ่ะ มีตัวไหนอีกนี่เยอะเลย โอ้นี่ SAE ก็มี แต่เมกาไม่มาเลยบอก
ยังไม่มานะครับโปรนะครับ
ตัวโปรไม่มีเลย
หมายถึง 9,200โปรมาแป๊บหนึ่งก็ไปแป๊บหนึ่งก็ไป
หายากเนาะ
ครับก็เลย
ช่วงนี้หน้างานด้วย เนี่ยครับเลือกเอาหนูลูกค้ามาอีกแล้ว <laughs> นะฮะเอาสอบถามราคาเฉพาะบางตัวที่ได้แล้วกันครับพี่น้อง นะครับเอาเป็นว่าพี่น้องก็ดูเอาในที่ผมแพลนกล้องให้แล้วกันนะครับผม Audio Jockey ครับผมตัวนี้เป็น FS บวกซีรีส์นะครับเป็น FS 4000 ใครหาอยู่ไหม โทรมา เอา ไม่ได้แจ้งราคาก็ต้องขอประทานอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับยุ่งกับ น้ำลูกค้าครับผมนี่ลูกค้าหลายครับผมฝั่งนู้นก็ พระคุณเจ้านี่ครับฝั่งนี้ก็4ท่านนะครับผมมาดูหน้าร้านกันหน่อยครับผมมีอะไรกันบ้าง นี่ ขายทุกแท่นเลยนะครับผมนะฮะชอบตัวไหนโทรมาครับผม ได้เดินดูก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม NTS สวยงามเลยครับผม โอ้ฝั่งนู้นจวดแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ นะฮะผมนี่เจอเพลงไม่ได้เลยต้องรีบหนีครับพี่น้องนะครับไม่ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะติดลิขสิทธิ์ครับผม ไปแล้วพี่น้องได้แค่นี้แล้วครับคลิปนี้ดูกันเอาเองแล้วกัน